สวัสดีครับ FC ช่องบ่าวปลาบ้านหนองสุขุสุคน มื้อนี้มาพบพ้อกันกับบรรยากาศยามมื้อเช้า ครับพี่น้องหลังจากที่เราได้เบิ่งไลฟ์สด ของคืนวันที่ 25ก็รู้สึกว่า ม่วนนะครับอยู่ลาดพร้าว101ก็ ยังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ยังคงคมม่วนคมมั่นเหมือนเดิม ทรงเอกลักษณ์ เมื่อคืนได้เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับทีมงานปาลูกกอกออกมาโชว์ ก็ถือว่า มันอธิบายบ่ได้พี่น้องมันสุดยอด นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งกับเสียงท่านนี่อยู่ตัวปานใด ถือว่าน้องยังเสียงแหบอยู่แต่ว่าก็น่าฟังคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ขับรถคือเก่าแหละพี่น้องมื้อนี้สิไปเชียงของคือเก่าพี่น้อง เดินทาง คือเก่า ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเพลง จบแบบบ่เท่วันที่27เพราะว่ามื้อนี้สิมาเว้าหยังว่าติก็สิได้เปิดหัวประเด็น น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นขวัญใจมหาชน หลายๆรายการมาติดต่อ กับบอสโจยมนินทร์ได้มาติดต่อให้ไปออกรายการ ก็ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นดัง ที่หมู่เฮาบ่สามารถปฏิเสธได้ ยังเพิ่นได้เว้าไว้ว่า แม่นี่ล่ะสิพาพ่อดัง เดี๋ยวนี้บอสโจยมนินทร์กับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คู่พ่อลูก ถือว่าดังระดับประเทศ หลายๆรายการหลายๆรายการดังระดับประเทศได้มาติดต่อ เพื่อจะไปออกรายการ นี่ก็ บ่งบอกว่าเป็นมิติใหม่ของวงการบันเทิง ของภาคอีสานบ้านเฮา ที่ทั่วโลกทั่วประเทศให้ความสนใจ หลังจากที่ บ่เคยมีแบบนี้มาก่อน แต่ว่าหรืออาจสิมีแต่ก็บ่หลายถือว่าบ่ คือซุมื้อนี้ อันนี้น้องอุ๋งอิ๋ง พอแต่มาเข้าวงการ ก็ถือว่าหลายๆกระแสหลายๆ รายการ ต้องการโตไปดึงเรตติ้งช่องเจ้าของ นี่ก็ถือว่า เป็นมิติใหม่ของวงการบันเทิง ซอยสนับสนุนซอยเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งครับซอยสนับสนุนซอยเชียร์บอสโจยมนินทร์หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นมิติใหม่ครับพี่น้อง ตั้งแต่เบิ่งรายการ ดนตรีเบิ่งรายการเพลงมา หลายๆยุคหลายๆสมัย หลายๆวง ก็มีบ่กี่วงครับ ที่คนให้ความสนใจ จังซี่ แต่ว่าพอแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาก็ถือว่าพีค พีคสุดๆ ผู้บ่เคยเบิ่งหมอลำก็เบิ่ง ผู้บ่เคยเต้นหน้าฮ้านก็เต้น นี่ถือว่า น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาเพิ่นดังอีหลี อันนี้บ่ได้อวยพี่น้อง บางคนก็สิขิว ขิวข่อยนี่ล่ะขิวผมนี่ล่ะว่าเว้าแต่เรื่องน้องอุ๋งอิ๋งแท้ บ่เว้าเรื่องผู้อื่น ก็นี่คือผม เว้าภาพรวมแล้วก็ผมเป็น FC เพิ่น FC สาวน้อยก็เลยว่าจะเลี้ยงสาวน้อยพี่น้อง คันไปว่าวงอื่นก็สิมาด่ามาผมอีก เพราะว่าผม ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตลอด ครับพี่น้อง บาดนี้สิมีซิงเกิลใหม่นะครับ ของบอสโจยมนินทร์ วันที่ 27 มีนา เวลา 9 นาฬิกา หลังจากที่เขาได้เบิ่งทีเซอร์ไปแล้ว ก็ถือว่า สุดยอดสำหรับเพลงนี้ ขอด้วยพี่น้องขอซอยเชียร์ซอยแชร์วันที่ 27 เวลา 9 นาฬิกา ซอยแชร์ซอยเชียร์เพลง เจ็บแบบบ่เท่ ของ บอสโจยมนินทร์ ให้โด่งให้ดัง ให้โด่งให้ดัง ให้ติดกระแส ขออนุญาตพี่น้องขับรถเคลื่อนครับ ให้ติดกระแสหนึ่งมาแรงของลูกทุ่ง พี่น้อง จบแบบบ่เท่ ฝากไว้กับพี่กับน้อง เวลา 9 นาฬิกาซอยเชียร์ซอยแชร์ที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง จับโทรศัพท์มารอ ที่สำคัญ ฟังจบแล้วจังแชร์ บ่แม่นบ่แชร์แล้วจังฟังบ่แม่นมันสิบ่ได้ครับ มันสิบ่ได้ยอด ฟังให้จบก่อน แล้วจังแชร์ ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel มื้อนี้เฮามาพูดคุยกัน โดยกระแสน้องอุ๋งอิ๋งฟีเวอร์กำลังมาแฮง เอฟซีสุขุมสุคนคงสิบ่มีผู้ใดปฏิเสธ ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามครับ นอนหลับขอได้เงินหมื่นพี่น้องคลิปนี้นอนตื่นได้เงินแสนแบมือไปในแก้วมณีโศกโลกไห้มาพันจงเป็นของเอฟซีของบ่าวป่าบ้านหนองสุขุมสุคน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าจะมาบอกกันไหมซอยเสียซอยแซ่วันที่27 มีนาเพลงจบแบบบ่เท่เวลา9 นาฬิกาสำหรับคลิปนี้พอกันที่นี่พี่น้องขับรถตองพี่น้องอันตรายสวัสดีครับ